ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ผู้รับการประเมิน นางสาวปรารถนาชัยเชษฐ์ ตำแหน่งครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านคำเนียม คำเนียมวิทยาคาร กลุ่ม ซี อี โอ มิตรภาพกันทรารม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การแต่งกาย กิริยา วาจา สุภาพเรียบร้อย หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีคุณธรรมและจริยธรรม หนึ่งจุดสาม ปฏิบัติการสอนตรงเวลา ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ หนึ่งจุดสี่ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีส่วนร่วมในการรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ หนึ่งจุดห้า มีน้ำใจ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ ของโรงเรียนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สองจุดหนึ่ง มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด สองจุดสอง ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางศาสนา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ สองจุดสาม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ให้ความยุติธรรม และปฏิบัติต่อผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค สองจุดสี่ วางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมส่งเสริมประชาธิปไตย ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน สองจุดห้า ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม ในประเพณีต่างๆ ร่วมกับวัดและชุมชน ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม สามจุดหนึ่ง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน สามจุดสอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติด ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สามจุดสาม ให้ข้อมูลเยี่ยมบ้านอย่างเป็นระบบ สามารถร่วมแก้ปัญหากับผู้ปกครองนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามจุดสี่ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่รักและศรัทธาของนักเรียน สามจุดห้า ประหยัด อดออม ใช้ชีวิตพอเพียง ตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง เข้าร่วมประชุมอบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สี่จุดสอง ศึกษาค้นคว้าและแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สี่จุดสาม เป็นคณะกรรมการตัดสินทักษะวิชาการในกิจกรรมต่างๆ สี่จุดสี่ มีความรักและศรัทธาในความเป็นครู ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี สี่จุดห้า มีส่วนร่วมในการปลูกฝัง ส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง มุ่งมั่นและตั้งใจในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน ทั้งในและนอกเวลาเรียน ห้าจุดสอง ให้คำแนะนำ คำปรึกษา และช่วยเหลือนักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน ห้าจุดสาม นำความรู้ เทคโนโลยี สื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ห้าจุดสี่ การประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ โดยปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ห้าจุดห้า เป็นผู้มีจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชนด้วยความเต็มใจ ผลการปฏิบัติงานด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจด้านหลักสูตร สามารถวิเคราะห์หลักสูตร และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรได้เป็นอย่างดี สอง มีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย การวัดและประเมินผลสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ สาม สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ สี่ มีผลงานด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน และด้านตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรืองานในหน้าที่รับผิดชอบ หนึ่ง แสวงหาความรู้ใหม่ๆด้วยตนเอง เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และเอกสารอย่างเป็นระบบ สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้จริง สาม เป็นคณะกรรมการ เป็นคณะดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน หนึ่งจุดสอง ค่าทีเฉลี่ยผลการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งจุดสาม นักเรียนผ่านการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สามารถเลื่อนชั้นที่สูงขึ้นได้ สอง ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ สองจุดหนึ่ง นักเรียนมีสุขภาพร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม อยู่ในระดับดีเยี่ยม สองจุดสอง นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยม สาม ปริมาณและสภาพของงาน สามจุดหนึ่ง มีจำนวนชั่วโมงสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สามจุดสอง ดูแลรับผิดชอบงานในหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่วนที่สอง ผลงานทางวิชาการ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา และนำไปพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน